สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ช่องแม่โจ้ Channel จะพามาเดินตลาดจ้า หาผักหาหมี่เนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้จะพามาทำเมนูตำถั่วปีจ้า หรือตำถั่วสองสหายเนาะจ้าพี่น้อง ถั่วปีอันที่สีม่วงๆ อะจ้า ถั่วข้าวก่ำบ้านเฮาอะเนาะ มีปีละครั้งเนาะจ้า เพิ่นเลยเอิ้นถั่วปีเนาะ <laughs> แม่โจ้ก็เลยพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศ เบิ่งตลาดเนาะค่ะ หากับข้าวกับน้ำ มีทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะ เป็นผัก เป็นหมี่ เป็นเนื้อ เป็นของกินของใช้ต่างๆ เนาะจ้ะเนาะ กับข้าวกับน้ำเนาะจ้ะพี่น้อง เพื่ออาหารกับข้าวบ้านๆ ของเฮาเนาะจ้ะเนาะ มีทุกอย่างจ้า ค่ะพี่น้อง ให้ชมเพลินๆ เด้อจ้า หาวัตถุดิบกันเนาะค่ะ เฮาสิไปตำถั่วปีจ้า ตำถั่วปีกินกับหมูทอด แล้วก็ไส้กรอกอีสานเนาะจ้ะเนาะ กับข้าวเหนียว ผักหลายๆ เนาะจ้ะ ของขายในตลาดตะลีก็หลายๆ จ้าพี่น้อง ของกินของใช้ต่างๆ เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ผักก็ขายยกแพ็คจ้ะนี่ มีทุกอย่างเนาะค่ะ แม่โจ้ก็จะให้พี่ให้น้องชมบรรยากาศในตลาดสดตอนเช้าๆ เพลินๆ เด้อค่ะเด้อ ม่วนๆ นำกันเนาะจ้ะ ไปเลย ไปเลย
จ้ะ
นี่จ้าพี่น้องพระเอกของงานก็คือถั่วปีของเฮานี่ล่ะจ้า เป็นรถซาเล้งเด้อพี่น้อง เขาเจ้าขายเป็นรถซาเล้งถุงละ20 บาทเนาะจ้า โอ้ยกำใหญ่เติบจ้าแม่โจ้ก็เลยเอามาถุงหนึ่งเนาะค่ะเพราะว่ามีถั่วฝักยาวอยู่ในตู้เย็นอีกเนาะจ้ะเนาะพอได้ตื่มกัน สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ช่องแม่โจ้ Channel กะพามาตำถั่วเนาะจ้าจากต้นคลิปที่แม่โจ้พาไปซื้อถั่วเนาะจ้าเป็นถั่วปีจ้าหรืออันถั่วข้าวก่ำบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะถั่วปีนี่แซ่บจ้าพี่น้องตำแซ่บเนาะแม่โจ้ได้มานะคะย่านแบบว่าเขากลับบ้านเก่าก่อนเนาะพี่น้องตำใหม่ๆหวานๆเนาะจ้ะเนาะอันนี้น่าจะมาจากถั่วร้อยเอ็ดนี่แหละจ้ะเนาะซื้อนำรถซาเล้งเนาะที่ต้นคลิปแม่โจ้ได้พาไปตลาดเนาะจ้ะเนาะที่นี่อันแม่โจ้ก็หากินยากเด้อจ้ะพี่น้องนี่ถั่วปีก็มีปีละครั้งแหละเนาะจ้ะเนาะตามเพิ่นบอกเนาะ <laughs> ที่นี่หามันบ่พอซั่นนี่แม่โจ้เลยเอาถั่วเขียวอันถั่วฝักยาวมาไว้นำสีเขียว <laughs> ถั่วปีก็สีม่วงเนาะจ้ะเอามาหั่นกันเลยหั่นแล้วเราสิได้ตำเนาะพี่น้องคันมีมะกอกเนาะพี่น้องมันบ่มีเนาะจ้ะเบิดละมะกอกแม่โจ้เบิดละเราก็จะหั่นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะมันกินได้เบิดแหมพี่น้องมันอ่อนแล้วบัดนี้มันกรอบดีแหมจ้ะถั่วปีเนาะถั่วปีก็คือเพิ่นมีบอกแล้วเนาะจ้ะปีละครั้งเนาะแม่โจ้เสียดายก็อยากเอากินเบิดๆนั่นล่ะถั่วปีถั่วปีตำแล้วมันจะออกเป็นน้ำๆแซ่บจ้ะโอ้ยเสียดายเนาะพี่น้องมันคู่กับมะกอกเนาะมะกอกบ่มีถ้ามีเดี๋ยวโอ้เข้ากันไม่เป็นไรค่ะเอาเท่าที่มีก็แล้วกันเนาะจ้า <laughs> วันนี้ได้หมูทอดมาพี่น้องได้หมูทอดมาจากตลาดนะคะแล้วก็ได้เป็นอันที่ต้นคลิปเนาะพี่น้องที่แม่โจ้พาไปเบิ่งเนาะได้เป็นหมูทอดกับอันไส้กรอกอีสานล่ะเนาะจ้ะเนาะ จั่งเข้ากัน จะประมาณนี้เนาะพี่น้องแม่โจ้ก็สิ อันเฮาตำแล้วมันสิยุบเนาะพี่น้องเดี๋ยวขอโทษขออภัยแม่โจ้ก็ สิเอาถั่วฝักยาวเพิ่มเข้าไปเนาะค่ะเพราะว่า เวลาเฮาตำแล้วมันยุบเนาะจ้ะพี่น้อง เสียดายมันย้านมันกลับบ้านเก่าก่อน <laughs> อากาศเย็นค่ะตอนเช้าลางเทื่อก็เป็นน้ำแข็งได้มาทั่วนี่ ก็เลยว่าเอามา ตำใส่กันซะเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว น้องจะกลับบ้านเก่าก่อนเนาะค่ะ <laughs> มันสิเป็นแบบถั่วลูกครึ่งเนาะพี่น้อง <laughs> ถั่วปีกับถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวนี่มันมีกิน เรื่อยๆเนาะค่ะตลอดทั้งปีแต่ว่าถั่วปีนี่สิมีปีละเทื่อเนาะจ้ะเนาะตามเพิ่นเว้าเนาะ บัดนี้เราจะ เรียบร้อยเนาะค่ะเราจะมาตำบาดพี่น้องมา ตำเลยนะคะ โจก็ใส่พริก ใส่พริกลงไปเลยจ้า แล้วเราก็สิโคเล่เพราะว่าเราจะตำถั่วเนาะพี่น้องเราใส่พริกกระเทียมแล้วก็น้ำตาลไปพร้อมโลดเนาะพี่น้องอันนี้แม่โจ้จะ ใส่ ผงชูรสไปนิดหน่อยค่ะจะได้ตำบ่กระเด็นเนาะจ้ะเนาะเคล็ดลับ มาเด้อมากินตำถั่วปีนำแม่โจ้หากินยากจ้ะพี่น้องเสียดายบ่มีมะกอก <laughs> อันคลิปนี้เนาะค่ะแม่โจ้ก็อัดไว้วันที่28เด้อจ้ะเด้อ28มกราคม2568เนาะจ้ะ ถ้าเราบ่อัดคลิปไว้เลยมันก็ถั่วเราสิ บ่แซ่บเนาะจ้ะพี่น้องมันใหม่อยู่มันสิบ่กรอบเนาะแบบว่า แม่โจ้ซื้อมาแล้วเราก็เฮ็ดเลยเนาะ จะใส่น้ำตาลไปเลยเด้อจ้ะเพราะว่า เดี๋ยวน้ำตาลบ่ละลายมันจะบ่แซ่บ ตำ ใส่น้ำตาลไปเลยนะคะ ตาลปี๊บแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ตาลปี๊บเนาะค่ะ เราตำเขาก็สิละลายเอาดอกเนาะพี่น้องเนาะ แม่โจ้สิชอบใส่ คันพี่น้องบ่ชอบก็บ่ใส่เด้อจ้ะแต่ว่าแม่โจ้มักใส่เนาะ เราจะเอาถั่วลง โคเลเลยจ้า เราตำพอบุบๆเนาะพี่น้องเขาจั่งสิเข้าพริกเข้าเกลือเนาะจ้ะเนาะ แซ่บเด้จ้ะตำออกมาแล้วแซ่บเด้ คันเสียงดังก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเสียงครกเนาะ <laughs> ธรรมชาติการทำกับข้าวเนาะจ้ะ นี่ใส่ลงไปเราก็ทยอยตำเอาเนาะจ้ะ ตัวใดที่บ่ทันได้ถืกที่เราตำเราก็ทยอยตำเอาเนาะจ้ะ นี่ก็ใส่ลงไปอีกเห็นบ่ค่ะพี่น้องตำไปตำมาก็ยุบเด้ อีกรอบหนึ่ง โอ้ตำถั่วพี่น้องเอ้ย ตำถั่วบ้านๆจ้า ตำถั่วสองสหายตัวเนาะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเขาเรียกกันมาน่าเห็นบ่เริ่มเข้ากันแล้ว ค่ะพี่น้องเริ่มบุบๆแล้วเนาะค่ะเนาะ คุณพ่อก็จะยากแน่บ่เป็นหยังเนาะค่ะแต่บุบๆแล้วเราจะปรุงค่ะพี่น้องจ้ะ แม่โจ้จะปรุงนะคะ น้ำปลาร้า3จอก4จอกก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเอาตามเราชอบเนาะ ปลาร้านี่จากขอนแก่นเด้พี่น้อง บ่เค็มจะแซ่บ แม่โจ้ซื้อมาเป็นแพ็คเพราะว่าปลาแดกแถวนี้มันเค็มเนาะพี่น้องนี่แซ่บเพิ่นต้มเอง อันที่แม่โจ้ไปกินข้าวเนาะคุณนายบ้านนา ก็ได้ซื้อมาพร้อมเนาะจ้ะ ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยพี่น้องใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> น้ำปลานิดหน่อย พอหอม บ่ใส่เยอะจ้ะเพราะว่าปลาร้าเรามีรสชาติอยู่แล้ว มะนาวครับ หอมมะนาวพี่น้อง มีมะกอกมาให้สิครับ ใส่หมดลูกเลย นี่มะกอกแห้งสิครับเนาะพี่น้อง ล้างมือทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ อร่อยอร่อย ยั่วค่ะพี่น้องยั่ว โอ้แต่แซ่บเถอะ แซ่บแต่พี่น้องตำถั่ว <laughs> เราก็ต้องเหยาะให้เข้ากันจักหน่อยเนาะค่ะ ว้า แต่แซ่บแต่พี่น้อง ตำถั่วน้ำลายแตก หอมหอมจ้ะหอมมะนาว ตำถั่วตำถั่วแซ่บๆ แซ่บ รู้สึกว่าเติมปลาแดกอีกจังหน่อย น้ำปลาร้าจ้ะ เพิ่มความนัว <laughs> ถั่วแซ่บพี่น้องกรอบดีอร่อย ตำถั่วบานๆจ้ะมาเด้อตำถั่วปี แซ่บๆจ้ามื้อนี้จิ พากินกับข้าวเหนียวกับหมูทอดเนาะจ้ะเนาะกับไส้กรอกอีสานเนาะจ้ะพี่น้อง ไปแม่โจ้พาไปตักเสิร์ฟค่ะตำถั่วบานๆตำถั่วปีจ้ะของหากินยากเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องนี่ตำถั่วเฮาเรียบร้อย นี่ มาค่ะมาเท ตักเสิร์ฟใส่ถาดแซ่บๆเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อตำถั่วนำแม่โจ้ ตำถั่วจ้ายั่วๆจ้า ตำถั่วปีค่ะพี่น้องเอาน้ำเขามาทางหน้าน้ำปลาแดกน้ำปลาร้าพี่ แซ่บบ่จ้าพี่น้องแซ่บๆ <laughs> ตำถั่วปีเนาะจ้ะนี่แซ่บๆ ตำถั่วสองสหาย <laughs> นี่ค่ะ ไส้กรอกอีสานมีขิงดองพี่น้องนี่ ขิงดองค่ะเฮ็ดสะอาดเนาะแล้วก็มีพริกสดเนาะจ้ะ มีกะหล่ำล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ แซ่บจ้ะเจ้านี่บ่ส้มบ่เปรี้ยวเนาะค่ะพอดีกิน หมูทอดจ้าหมูทอดจ้ะพี่น้องหมูทอดกระเทียมพริกไทยเนาะจ้ะไม้ละ10 บาทโอเคเลยเนาะจ้ะ ได้เยอะด้วย กับข้าวเหนียวเนาะจ้ะพี่น้อง มาโจ้กินกับข้าวเหนียวเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้ก็ พามาตำถั่วเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาสิกลับบ้านเก่าก่อนเนาะ <laughs> ตำถั่วปีเนาะจ้ะ มีปีละครั้ง หากินยากเด้อจ้ะเด้อ ถั่วปี เฮาตำแล้วมันจะกรุบกรอบแหมพี่น้อง มันแซ่บเนาะค่ะ ก็เลยนำเสนอเนาะจ้ะเนาะ เมนูง่ายๆ เนาะค่ะ สไตล์แม่โจ้ Channel คนอีสาน คนทำมาหากินไกลบ้านนะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้องที่เข้ามารับชมส่งกำลังใจเนาะค่ะ คลิปนี้ก็มากินตำถั่วนำแม่โจ้เนาะค่ะเนาะ ตำถั่วปีเนาะค่ะ ถั่วปีบ้านๆ เฮาเนาะจ้า ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ ทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกเลิฟนะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลย ฝากคลิปต่อไปของแม่โจ้นำแน่เด้อค่ะ คลิปนี้แม่โจ้ก็พาพี่พาน้องไปเดินตลาดม่วนๆ เพลินๆ เนาะค่ะเนาะ เบิ่งผักเบิ่งหมี่เบิ่งกับข้าวกับน้ำเนาะจ้ะ ชมตลาดม่วนๆ แล้วก็มาตำถั่วกินกับแม่โจ้เนาะค่ะ ได้วัตถุดิบแล้วก็ได้กับข้าวกับน้ำมากินนำกันแซ่บๆ เนาะค่ะพี่น้อง ก็อย่าถืออย่าสาแม่โจ้เด้อค่ะ เบิ่งเพื่อความบันเทิงม่วนๆ เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พอได้ส่งงานพี่ยูเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่โจ้แหน่เด้อค่ะ ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะค่ะ คลิปตำถั่วเนาะพี่น้องเนาะ จั่งพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณมากๆ ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านมีความสุขมากๆ เด้อจ้าเด้อ เฮงๆ รวยๆ เนาะค่ะเนาะ คิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการจ้าพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย